คุณจะทำงานเก่งแค่ไหนนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณป่วยขึ้นมา ใครจะใช้เงินแทนคุณ สิ่งที่คุณหามา คุณจะมีโอกาสได้ใช้มันหรือไม่ ทุกวันนี้คุณตื่นตอนเช้ากี่โมงครับ แล้วรู้ไหมครับว่า คุณกินข้าวเช้ากี่ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ คุณกลับไปถึงบ้าน คุณเคยรู้ไหมครับว่า คุณได้นอนเต็มอิ่ม มีคืนไหนบ้างที่คุณได้นอนเต็มที่นะครับ เรามัวแต่ทำงานหาเงินนะครับ บางคนทำงานเป็น10 10ชั่วโมงต่อวันนะครับ แต่พอจะออกกำลังกายนะครับ แค่ 10 นาทีต่อสัปดาห์ยังไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะครับ เราทำงานเพื่อหาเงินนะครับ ให้ครอบครัวจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองนะครับ ใช่นะครับ มันเป็นการเสียสละนะครับ ถูกต้องนะครับ แต่มันก็มีเรื่องเศร้าเหมือนกันนะครับ บางครั้งนะครับ การทำงานนะครับ เราจะลืมไปเลยว่าถึงเวลาต้องมานั่งกินข้าวนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าถึงเวลากินข้าว เรารู้สึกแค่หิวนะครับ เราถึงจะกินข้าวนะครับทำให้เรานะครับเป็นคนหนึ่งที่กินข้าวไม่เป็นเวลานะครับ เมื่อเรากินข้าวไม่เป็นเวลาทำไมครับ ทีนี้สุขภาพของเราครับ เริ่มจะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับ กระเพาะนั่นเองครับทำให้เราเจ็บท้องบ้าง ปวดท้องบ้างครับ เมื่อเรามีอาการพวกนี้เกิดขึ้นที่ร่างกายของเรานะ เราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยไปซื้อยามากินเดี๋ยวมันก็หายนะครับ เราก็ชอบปล่อยให้มันหายเองนะครับ ไม่ยอมไปหาหมอ ที่ไม่ยอมไปหาหมอเพราะอะไรครับ เพราะเรากลัวเสียเวลาในการทำงานนะครับ คุณเคยรู้สึกอย่างนี้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวไปหาหมอมันต้องนั่งรอหมอ เดี๋ยวต้องต่อคิวยาวเสียเวลาไม่ไปดีกว่า ซื้อยามากินเอง การที่เราทำงานนะครับ มีเวลาให้คนอื่น แต่ไม่เคยมีให้ตัวเองนะครับ เราทำงานวันหนึ่ง8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่พอนะครับ พอจะเลิกงานเถ้าแก่หรือหัวหน้านะครับ ก็จะชอบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับช่วยนู่นช่วยนี่หน่อยเราก็ปฏิเสธไม่เป็นนะครับ เพราะถ้าเราปฏิเสธเราก็รู้สึกว่าตัวเองนะครับ เป็นคนไม่ดีนะครับเฮ้ยแค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้เลยอย่างนี้เราเลยรู้สึกว่าเราต้องทำนะครับ พอเราทำเสร็จนะครับ ทีนี้การที่เราทำไปแล้วนะครับ มันก็เป็นผลดีนะครับ แต่สิ่งที่เราไม่มีให้ตัวเองคือเวลาครับ เราทำงานให้คนอื่น จนไม่มีเวลาให้ตัวเองนะครับ คุณใช้เวลาที่ทำอยู่กับงานยังไม่พอ คุณยังต้องทำนอกเวลาอีกนะครับ กว่าคุณจะไปถึงบ้านมันก็ดึกนะครับ คือพอไปถึงบางทีนะครับ ยังไม่พออีก ต้องไปทำงานต่อที่บ้านอีกทำโน่นทำนี่ สุดท้ายจนเรานะครับแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยนะครับ แค่เรานั่งเฉยๆนะครับ 20 นาทีเรายังไม่มีเลยนะครับ ที่จะให้ตัวเองได้พักผ่อน การที่เราหาเงินได้เยอะๆนะครับ เราอย่าไปคิดว่ามันคือทางรอดเสมอไปนะครับ เพราะบางทีเราหาเงินได้เยอะก็จริงนะครับ แต่รู้ไหมครับ เราลืมไปว่า ร่างกายตัวเอง ต้องดูแลนะครับ คุณคิดว่าเฮ้ยหาเงินได้เยอะไม่เป็นไรหรอกวันนี้มีเงินมากพอที่จะทำอะไรก็ได้ นะครับ แต่สุดท้ายนะครับ วันหนึ่งนะครับ คุณเริ่มรู้สึกตัวว่าคุณไม่สบายตัว คุณต้องเดินเข้าไปโรงพยาบาลเพื่อไปพบหมอนะครับ แล้วถ้าเกิดหมอบอกคุณว่า โรคที่คุณป่วยอยู่นะครับ ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนะครับ วันนั้นแหละครับ คุณจะรู้สึกว่า เงินในบัญชีที่คุณหามาได้นะครับ มันอาจจะไม่พอค่ารักษาของคุณเลยก็ได้นะครับ คุณอย่าไปคิดว่าการที่มีเงินมากๆ จนไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ จะทำให้คุณสุขสบาย เราอย่ามัวแต่หาเงินนะครับ จนลืมไปว่าสิ่งที่เราต้องดูแลนั่นนะครับ มันคือสุขภาพนะครับ เวลาเราควรจะแบ่งให้งาน ให้ครอบครัว แล้วก็ ให้ตัวเองบ้างนะครับ เราอย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราหามาได้ เราอาจจะไม่ได้ใช้มันก็ได้นะครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่คิดว่า ตัวเองยังหนุ่ม หาเงินไปเรื่อย เดี๋ยวค่อยพักนะครับ คือยังสนุกกับงานนะครับ ยังไม่อยากหยุดพักผ่อน อยากทำแต่งาน อยากหาแต่เงินนะครับ คือขนาดผมทำงานนะครับ เลิกงาน5 โมงนะครับ คือผมช่วงนั้นที่ผมทำงาน มันไม่มีโอทีเลิกงานก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ พอเลิกงานผมก็ไปหาอะไรทำนะครับ ตอนนั้นก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ ไปช่วย ญาตินะครับ เสิร์ฟอาหารนะครับ วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ก็พอได้ นิดๆหน่อยๆก็คือขอให้ได้เงินนะครับผมทำหมดนะครับ คือไม่เกี่ยงนะครับ ขอให้ได้ทำ ขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารให้แขกตามโรงแรมนะครับ ผมก็ไปทำอย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรผมอยากได้เงินนะครับ เพราะผมคิดว่าผมอยากมีตัวเลขในบัญชีสัก6 หลักนะครับ ตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นกำลังห้าวเลยนะครับ อยากหาเงินเต็มที่ คิดแค่ว่าเงินในหัวไม่มีคำว่าเวลาเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมทำงาน แต่ผมกินข้าวไม่เป็นเวลานะครับ มีวันหนึ่งครับ ผมเริ่มรู้สึกปวดท้องครับ เพราะผมมัวแต่ทำงานข้าวผมกินไม่เป็นเวลานะครับ แล้วก็บางทีผมก็บางวันผมก็กินบางวันผมก็ไม่กินนะครับ จนมีวันหนึ่งผมรู้สึกปวดท้องครับ ปวดท้องมากก็ซื้อยามากินครับ เอ้ยเดี๋ยวมันก็หายครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่งั้นแล้วอะเดี๋ยวมันก็หายนะครับ ก็ทำงานต่อไม่มีคิดว่าไม่มีอะไรก็ทำงานต่อไปเรื่อยครับ พอเวลาผ่านไป หลายเดือนเข้าหลายเดือนเข้านะครับ จนรู้สึกว่าการที่ผมปวดท้องมันไม่ได้ปวดแป๊บเดียวก็หายนะทีนี้ครับมันรู้สึกแบบปวดแบบทรมานมากครับ จนผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูจะปล่อยให้ตัวเองทรมานอย่างนี้ ไม่ไหวแน่ว่ะ ผมก็จนผมแบบว่าทนไม่ไหวจริงๆครับ ผมต้องเดินเข้าโรงพยาบาลครับ เพื่อไปพบแพทย์เลยครับวันนั้น ผมบอกโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้กูตายแน่กูต้องไปหาหมอนะครับแล้วผมก็ไปให้หมอตรวจนะครับ พอหมอตรวจหมอก็บอกว่า เรานะ คือเรากินข้าวไม่เป็นเวลานะ ที่เป็นอาการแบบนี้เป็นเพราะเราเป็นโรคกระเพาะนะครับ จนทำให้ผมรู้สึกคิดได้ในวันที่หมอพูดกับผมนะครับเฮ้ยเราทำงาน มากเกินไปหรือเปล่าวะ จน เราไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองปล่อยให้ตัวเองต้องมาเจ็บป่วย แล้วเงินที่หาไม่ได้ เราจะหามาแล้วมีโอกาสได้ใช้ไหมถ้าเราป่วยแล้วเราเป็นอะไรไปจนทำให้ผมคิดถึงจุดนั้นเลยนะครับ ทั้งที่แต่ก่อนในหัวผมไม่มีหรอกครับคำว่าดูแลตัวเองดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ หมอก็แนะนำให้เรานะครับพยายามนะครับกินข้าวให้เป็นเวลาคำที่หมอแนะนำให้ผมนั่นนะครับผมเริ่มรู้สึกเอามา เข้าในหัวสมองครับผมเริ่มคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเริ่มรู้สึกรักตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะครับไม่เคยแต่ก่อนไม่เคยดูแลเลยนะครับไม่เคยใส่ใจเลยสุขภาพตัวเองครับทำแต่งานนะครับ ถึงแม้วันนี้นะครับมันอาจจะเป็นโรคที่ยังไม่ร้ายแรงมากจนถึงต้องใช้เงินจำนวนมากๆนะครับผมคิดว่านะครับการที่ผมป่วยอาจเป็นเพราะผมทำงานมากจนเกินไปนะครับ ผมเลยคิดว่า ผมไม่อยากป่วยจนถึงขั้นเงินที่หามาได้นะครับอาจจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะ มีเวลาให้กับตัวเองนะครับคือก็ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาเราก็ต้องกินข้าวแล้วนะเราอย่าปล่อยให้ตัวเอง เป็นแบบนี้อีกเพราะรู้สึกว่าตอนที่มันปวดมันทรมานนะครับ จากนั้นนะครับแล้วผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ มีข้อแรกที่ผมเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะครับผม เริ่มที่จะให้เวลากับตัวเองนะครับวันละ30นาที นะครับผมว่าผมควรที่จะมีเวลาให้กับตัวเอง วันละ30นาทีนะครับไม่ใช่งานนะครับให้ตัวเองได้พักผ่อนบ้าง ให้ตัวเองได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำนะครับที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ อย่างเช่นอ่านหนังสือนะครับ หรือว่าเราอายุมากขึ้นก็อยากนั่งสมาธินะครับอยากออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำ 2. เลิกเอาเวลานอนไปจ่ายให้โซเชียลนะครับ ทุกครั้งที่ผมจะนอนนะครับก่อนนอนผมชอบ เล่น Facebook TikTok บ้างประมาณนี้ YouTube นะครับผม ก็ชอบเลื่อนดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าการที่ผมเอาเวลาไปให้พวกโซเชียลมากๆนะครับ จนทำให้ผมนอนดึกนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมควรที่จะ เล่นเป็นเวลานะครับผมให้ตัวเอง เล่นประมาณ 40 หรือ 30 นาทีประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะปิดมือถือแล้วก็นอนนะครับไม่เช่นนั้นนะครับเราจะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับพอเช้ามามันรู้สึกเครียดปวดหัวนะครับ ผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนนิสัยในการ เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนะครับทุกคืน 3. กินดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับในการกินแต่ก่อนนะครับผมคือกินสเปะสปะคือมีอะไรกินหมดคือ อาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์คือผมทานหมดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผม เลือกอาหารที่ รสไม่จัด แต่ก่อนผมชอบกินรสจัดๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ เบาๆหน่อยเรื่องรสจัดก็ เปรี้ยวก็ลดลงบ้าง เค็มๆก็ลดลงนะครับ คือผมเลือกที่จะกินอาหารที่ไม่ทำลายสุขภาพเรานะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไม่เปลี่ยนนะครับ โรคที่เราเป็นอยู่มันอาจจะไม่หายนะครับ 4ผมเริ่มที่จะไปตรวจสุขภาพทุกปีเลยนะครับ แต่ก่อนเรื่องไปหาหมอนี่ มันไม่มีอยู่ในหัวผมหรอกนะครับ เดี๋ยวนี้ ปีหนึ่งผมก็ต้องไปพบแพทย์แล้วนะครับ เพื่อผมจะได้ไปตรวจสุขภาพนั่นเองครับ คือผมเริ่มรู้สึกว่า ผมอยากดูแลตัวเองบ้างนะครับ เพราะว่าเราทำงานหนักมาเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะครับ ผมก็เลยเริ่มที่จะใส่ใจดูแลตัวเอง นะครับ หลังจากที่เราไม่เคยคิดเลยว่า จะดูแลตัวเองตอนไหนนะครับ เรามัวแต่คิดเรื่องหาเงินนะครับ วันนี้ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าผมควรที่จะดูแลตัวเองนะครับ โดยการที่ผมมาตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ 5 หัดปฏิเสธให้เป็นบ้างนะครับ แต่ก่อนนะครับ หัวหน้างานเถ้าแก่ให้ทำอะไรก่อนเลิกงานผมทำหมด เดี๋ยวนี้ผมเริ่มรู้จักคำว่า เดี๋ยวก่อนครับผมขอไปทำธุระผมก่อนได้ไหมนะครับ ผมเริ่มรู้จักคำว่าปฏิเสธ เมื่อก่อนนี่ครับผมเดี๋ยวผมทำให้ครับผมนะครับ บางครั้งเราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะมีเวลาให้ตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่ปฏิเสธเลยนะครับ บางครั้งเราอาจจะเอาเวลาไปให้คนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับ ดังนั้นแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะหัดปฏิเสธบ้างนะครับ อย่าทำงานให้คนอื่นจนลืมเวลาให้ตัวเองนะครับ เรามันไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ เราอย่ามัวไปทำงานโดยที่ไม่ชาร์จพลังให้กับตัวเองเลยนะครับ คนที่เขารักเรา คนที่อยู่กับเรา เขาก็ไม่ได้ต้องการแค่เงินเดือนจากเราหรอกครับ เชื่อผมครับ เขาต้องการให้เราอยู่กับเขาไปนานๆครับ สุขภาพเราเขาก็อยากให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับ ถึงแม้เราจะหาเงินให้เขาได้มาก แต่ถ้าเราเป็นอะไรไป เขาอาจจะเสียใจ มากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ชีวิตคนเราอย่ามัวใส่ใจแต่หาเงินนะครับ อย่าลืมหาเวลาดูแลสุขภาพให้ตัวเองบ้างครับ เพราะถ้าเกิดเมื่อวันใดวันหนึ่งถ้าเราล้มป่วยขึ้นมา เงินที่คุณหามาได้อาจจะหมดจากบัญชีไปเลยก็ได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์มีสาระให้อะไรกับ ทุกท่าน ผมก็ขอฝากช่องอาทิตย์คนเคยพังไว้ด้วยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมด อาจจะไปโดนใจใครสักคนก็ได้ หรือสิ่งที่คุณเจออยู่ทุกวันนี้มันใช่เรื่องเดียวกันกับที่ผมพูดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม